สวัสดีครับ ให้บริการเสร็จบ้านแล้วครับผมสำหรับประตูบานนี้พื้นทรุดค่อนข้างมากเลยนะครับเวลานี้ให้บริการเสร็จเรียบร้อยครับผม พื้นทรุดมากเนี่ย เราปรับที่ตัวประตูได้ไม่ต้องไปปรับที่พื้นนะครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลงมาได้เยอะเลยครับ เสร็จเรียบร้อยก็นิ้วก้อยเช่นเคยเลย ถ้าไม่ลื่นแบบนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะครับ รับประกันอุปกรณ์ให้10 ปีด้วยครับผม นิ้วก้อยดันนะเห็นใช่ปะ ถ้าปรับพื้นใหม่ยุ่งยากวุ่นวายค่าใช้จ่ายสูงซ่อมแบบนี้ประหยัด ลงเยอะเลยครับผม ใช้งานได้เช่นกันรับประกันให้ด้วย10 ปีด้วยครับ นิ้วก้อยดึงนะ ขอบพระคุณครับ